ตอนนี้เรามาเก็บหมากอันนะ ราสเบอร์รี่เนาะ เห็นบ่ กำลังเก็บมาราสเบอร์รี่อยู่ พวกนั้นล่วงหน้าเข้าไปข้างในละ ราสเบอร์รี่ สิ กำลังงาม ราสเบอร์รี่ งามบ่ ราสเบอร์รี่ หลาย อันนี้มันฟาร์มอันน่ะราสเบอร์รี่อยู่โอนบุรีเนาะ พวกนั้นกำลังเข้าไปเก็บอยู่ในพุ้น เห็นบ่เป็นตาสะอ่อนเนาะ หลายแท้หลายว่า
My $25 one, double one.
I think it's about the best spot in there. Just around there.
ตัวนี้เขาเอิ้นอันน่ะ Londonderry หน่วยมันสิต่างกันเห็นบ่ ตัวนี้Londonderry แล้วตัวนี้เห็นบ่ความต่างกันของมันนี่ ตัวนี้ Londonderry เห็นบ่หน่วยใหญ่ยาว ตัวนี้แม่นอันน่ะ Raspberry หน่วยน้อยสั้น ต่างกันเนาะ รสชาติก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แซ่บคือกัน ອ້າຍເຮົາກຳລັງເກັບແບບຂະໝັກຂະເໝັ້ນຢູ່ ອັນນີ້ອ້າຍກົກເຮົາເດີ້
ເອົາ ເອົາ
ໄດ້ຫຼາຍແທ້ ອັນນີ້ຂອງອັນນັ້ນ ແລ້ວມາແນມມຶງຄູ່ເຮົາ ເທົ່ານີ້ແຫຼະ
ນີ້ນ້ອຍອີກ
ເພາະວ່າມັນຄົນລະພັນເນາະ ເຮົາກິນນຳນະ ຕົວນີ້ແມ່ນອັນນະ ບລູເບີຣີ ແຕ່ເຮົາຍັງບໍ່ທັນສຸກເທື່ອ ເກັບບໍ່ທັนໄດ້ເນາະ ເຫັນບໍ່ ເປັນພົວລົງມາ ນີ້ແມ່ນບລູເບີຣີ ຍັງບໍ່ ready ໃຫ້ເກັບເນາະ ຕົວນີ້ແມ່ນ boysenberry ເຫັນບໍ່ ເປັນພົວບັກງາມໆ ແຕ່ຕົວນີ້ມັນນະ ມັນຊິອອກສົ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້ ຕົວນີ້ເດີ້ ເຫັນບໍ່ ມັນມີກົ້ນຈັ່ງຊີ້ ເຫັນບໍ່ ມີກົ້ນຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ this one is a little bit sour. ຕົວນີ້ເປັນອັນນະ red currant ເນາະ red currant ບໍ່ ມັນຊິຫວານແລ້ວກໍ
ບໍ່ ໂຕ
ຈຸດຊີ
ຕົວແດງນັ້ນສົ້ມຊື່ໆ ແຕ່ວ່າຕົວ black ນີ້ສີ
ຕົວນີ້ສີດຳນີ້
ມັນ
ແຕ່ວ່າມັນຂຽນຢ່າງມັນນະ black currant.
ນີ້
ແລ້ວຕົວນີ້ມັນຂຽນວ່າ red ນະດອກ ອອກເປັນ black ຕົວທີ່ເກັບມັນນະ black.
ນີ້ສີດຳ ສົ້ມ ເອົາໄປກິນສົ້ມ ກ້ອຍນ້ຳປາຫວານກິນເນາະ ອັນນີ້ສີແດງ ສີແດງກັບສີດຳບໍ່ ງາມເປັນພົວເນາະ ເຫັນບໍ່ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ
ນີ້ຕົວນີ້ກິນໄດ້
ແບມເບີຣີ ອັນນີ້ແນວໜ່ວຍນ້ອຍ ໂອ້ຍ ໂຄດສົ້ມເລີຍ ເບິ່ງບໍ່ອອກເນາະ ຄ້າຍໆກັນ ตัวนี้แม่น Wonderberry ตัวนี้เป็นพั่วอีก โอ้ย เฮาก็เบิ่ง
บ่มีแล้วเบอร์เซนเบอรี่
เด้กำลังสุกเนาะ ฟาร์มเราออกมาเป็นจุ่มๆกันจังซี่แหละ
ค่อยๆเนาะ ที่เราค่อยๆ อันนี้แหละแบบเดียวก็งงใส่ drip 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 เดียวเดียวของใส่ What is spray drip?
ปึ๊บ ชิมมันก่อนเด้อ รสชาติเราสิเป็นจั่งใดชิมมันก่อนเด้อ นี่แม่นดอกลาเวนเดอร์
หอมลาเวนเดอร์หอม
นี่ดอกลาเวนเดอร์เนาะอยู่ในฟาร์มนี่เนาะเบื้องหลังของครูพระครูนางกำลังจูจีกันอยู่ทงดอกลาเวนเดอร์ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อคนมาฟาร์ม มาเก็บมาฟาร์มมาเป็ดเบิ่งดูมันเห็ดทงสุดสายตาเลยเห็นปะสุดสายตาเลยคนเก็บอยู่ในเนาะต้นนี้คือจะเป็นต้นนานาหมากนา chestnut เนาะฟาร์ม chestnut บรรยากาศ รอบๆฟาร์ม คนมาหลิ้นหลายเนาะ ตอนนี้เรามาเก็บบักเชอรี่อีก
น้ำน้ำเหนียวบ่แบบนี่บุกินนี่แดงผมกินดำ
สะออนบ่สะออนบ่เป็นพั่วเป็นพั่วเบิ่งดูหั่น
โอ้ยจะงามอยู่ดิ